สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับเล่มหนึ่งแบบฝึกหัดที่สองเรื่องตรรกศาสตร์ครับ อยู่ที่แบบฝึกหัดที่ สองจุดห้า ครับผมเนาะหน้า เจ็ดสิบหก นะครับเนาะทีนี้เรียนเรื่องรูปของประพจน์ที่สมมูลกันครับเนาะถ้าเราเรียนมาแล้วเนี่ยเราจะต้องจำนิยามของมันที่มันบอกว่าตัวไหนสมบูรณ์กับตัวไหนของทฤษฎีของตัวไหนกับตัวไหนนะครับเนาะมาเริ่มข้อหนึ่งเลยจงเขียนข้อความที่สมมูลกับข้อความต่อไปนี้ ตัวนี้ครับเราต้องกำหนดข้อความให้เป็นตัว P กับตัว Q ตัว R ตัว S ตัว T ก่อน เพื่อเราจะใช้นิยามหรือว่าทฤษฎีของมันมาอ้างด้วยเนาะอ่ะเราเริ่มเลยแล้วกันวันนี้ครับกำหนดให้กำหนดให้นะครับให้ P เนี่ยแทนแทนตัวนี้แทน รูทสองเป็นจำนวนตรรกยะนี่ตรรกะตรรกยะอืมตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ Q นะครับแทนรูทสองนะครับเป็นจำนวนจริงนี่กำหนดแบบนี้ก่อนนะครับจะได้ถ้าเขียนอยู่ในรูปสัญลักษณ์ก็จะได้ P ก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อ Q นี่ไงจะได้ตัวนี้ P ก็ต่อเมื่อ Q นี่ก็จะได้ตัวนี้นั้นแสดงว่าเราต้องเอานึกถึงสูตรครับผมเนื่องจากเนื่องจาก P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยมันสมมูลกับอะไรมั่งอ่ะจะจะสมมูลนะตัวนี้มาจากสูตรนะสมมูลกับตัวไหนมั่งสมมูลกับ P Q ก็ต่อเมื่อ P เนี่ยอันนี้มันสมมูลกันโอเคไหมมันสมมูลนั้นแสดงว่านี่เนื่องจากนะ P จะได้ว่าแล้วก็เขียนข้อความได้ครับเขียนข้อความก็นี่ไงสองเป็นจำนวนจริงก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อรูทสองเป็นอะไรครับเป็นจำนวนตรรกยะเป็น จำนวน ตรรกยะนี่ได้ตัวนี้นี่นี่คือข้อความแรก ใส่นี่มันด้วยแล้วกันนี่นี่ข้อความแรกนี่ นะครับ อีกสักอันแล้วนะอ่ะ อันตัวนี้อ่ะเนื่องจาก เนื่องจากนิยามมันครับ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ย ตัวนี้มันสมมูลกับตัวนี้ครับ มันสมมูลกับ P แล้ว Q ครับ และ Q แล้ว P นี่มันสมมูลกับแบบนี้ นะครับเราเอามาเขียนเป็นข้อความครับ จะได้ว่า P แล้ว Q ถ้า นะครับถ้า P ก็คือ root สอง เป็น จำนวน ตรรกยะนะครับ แล้ว root สอง แล้วแล้วไม่ใช่แล้วแล้ว เป็น จำนวนจริง นี่ไง และ รูทสอง เป็นจำนวนจริง และถ้าครับมันต้องมีถ้าด้วย มันเป็นถ้าแล้วครับ และถ้า รูทสองเป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนจริง แล้ว นะครับ แล้วรูทสอง เป็น จำนวน ตรรกยะครับ นี่แค่นี้ เนี่ยนี่ไฮไลท์ไว้ตัวนี้ใช้บ่อย ใช้บ่อยใช้บ่อยตัวสมมูลใช้บ่อยอันนี้ยิ่งใช้บ่อยๆอันนี้ นี่ นี่ นี่เนี่ยใช้บ่อย โอเคนะอ่ะไปดูต่อครับ นะ เอาไหม ข้อสองครับ กำหนดข้อความแทนมันก่อน ภพหรือภูมิเป็นนักเรียน และภพหรือพัดเป็นนักเรียน กำหนดให้กัน กำหนดก่อนครับกำหนด ให้ครับ ให้ P เนี่ยแทน แทนภพเป็นนักเรียน ให้ภพเป็นนักเรียนแล้วก็ให้ Q เนี่ยแทน ภูมิ นะครับให้ภูมิ ภูมิเป็น นักเรียนนี่ตัวนี้ นะครับโอเคไหมพบ หรือพัดเป็นนักเรียนพบมีแล้วเหลือพัดครับ R แทน พัดนะครับผม เป็น นักเรียน เป็นทักเรียน นักเรียนตัวนี้ นี่ตัวนี้โอเคนะ นั้นแสดงว่าเราจะได้ครับเราเขียนเป็นข้อความสัญลักษณ์ครับจะได้ พบหรือภูมิ P หรือ Q ครับ นะฮะตัวนี้ และครับ พบหรือพัดครับพบพบเป็น P หรือ R ตัวนี้นี่ นี่คือสัญลักษณ์ที่เราได้ โอเคนี่นี่คือสัญลักษณ์ที่เราได้ อันแรกนะครับ เนื่องจากครับเราใช้ ตัวสมมูลมาช่วยเนื่องจากครับ เนื่องจากตัวนี้ P หรือ Q และ P หรือ R ตัวนี้ สมมูลกับ สมมูลกับอะไรครับ นะสมมูลกับตัวนี้ครับ สลับที่ก่อนนะครับ นะใช้สมบัติการสลับที่ได้และ Q P ลูก P หรือ Q ใช้สมบัติการสลับที่ได้แรก นะครับเราก็จะได้ครับจะได้ว่าเขียนเป็นข้อความครับจะได้ ว่าข้อความก็อ้างจากตัวข้างบนเลย P หรือ R ก็อะไรครับ พบหรือพัดครับ หรือพัด พัดเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนหรือ หรืออะไร พบหรือภูมิ พบ หรือ มันใช้คำว่าและครับหรือไม่ได้ตรงนี้ และครับมันคว่ำและ พบ หรือ พัดครับ เป็นนักเรียนนี่ นี่ใช้สมบัติการสลับที่นี่ข้อแรก นะอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะ อีกสักสูตรหนึ่งอะเนื่องจากอะ สูตรใช้บ่อยครับนี่อันนี้มาจากการดึงตัวร่วมครับ เนื่องจาก P หรือ Q และ P หรือ R ตัวนี้ นะมันสมมูลกับอะไรตัวนี้มันตัวนี้มันมาจากการแจกแจงครับดึง P กับ P หรือออกมาครับ มันก็จะเหลือ Q และ R ตัวนี้นะเราก็จะเอาข้อความตัวนี้ที่มันสมมูลมาเขียนเป็นข้อความครับ จะได้ว่า P หรือ P คืออะไรครับ P คือภพครับ ภพเป็น นักเรียนนะครับเป็นนักเรียน หรือ หรืออะไรครับตัวนี้นะครับนะหรือภูมิและพัฒครับเป็นนักเรียนนี่ตัวนี้จบนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าสมมูลตัวนี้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 สมมูลกันนี่ตัวนี้สมมูลกันนี่นะเนี่ยเขียนเราจัดให้มันอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก่อนแล้วเราค่อยเอามาช่วยในการทำมันถึงจะทำง่ายนะครับโอเคนะอ่ะต่อแล้วนะไปต่อแล้วนะอ่ะมาดูครับตัวนี้ครับก็ถามว่าประพจน์ที่กำหนดให้นะครับข้อสองนะครับสมมูลกับประพจน์ในข้อไหนกอไก่หรือขอไข่นั่นเองนะเราต้องแจงจัดแจงตัวนี้จากตัวนี้ก่อนเลยอ่ะตัวนี้ครับจากสูตรเลยจาก P ก็ต่อเมื่ออะไรครับก็ต่อเมื่อ Q ตัวนี้สมมูลกับอะไรครับสมมูลกับ P แล้ว Q ครับและ Q แล้ว P ตัวนี้นะครับมันอยู่ที่เราจะจัดว่ามันจะเข้ารูปไหนอันนี้ดูนะนี่อันนี้ก้อนนี้เหมือนละอีกก้อนนี้เปลี่ยนได้ไหมก้อนนี้เปลี่ยนครับถ้าแล้วถ้าแล้วเปลี่ยนอยู่ในรูปของเหลือหน้าแล้วหลังจะสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลังนั้นแสดงว่าเราเปลี่ยนแค่เปลี่ยนแค่ก้อนหน้าก่อนนะเราคิดว่ามันจะตรงกอไก่เปลี่ยนแค่ก้อนหลังก่อนนะก็จะได้เป็นน็อตหน้านะครับหรือหลังได้แบบนี้ตรงกันไหมเนี่ยไม่ตรงนะแต่นี้อันนี้ดันไปตรงไงเนี่ยอันนี้อันนี้ดันไปตรงเนี่ยนะอันนี้กับอันนี้ดันไปตรงนั้นแสดงว่าเราแปลงก้อนนี้ได้นะครับตัวนี้ครับมันสมมูลกับนี้ครับหน้าแล้วหลังสมมูลกับนิเสธหลังแล้วหน้าครับตัวนี้สมมูลกันนี่และตัวนี้ครับนิเสธ P Q นี่ โอเคไหมนี่ ดูนะอันนี้นั่นแสดงว่าข้อนี้ไม่ตรงกันไหนตรงขอไข่ครับ ก็ตอบได้เลยนะครับนั่นแสดงว่าดังนั้นครับ ดังนั้นนะครับ ประพจน์ ประพจน์ นะครับ ประพจน์ที่ กำหนด ให้นะครับ สมมูล กับ ประพจน์ ใน ข้อ ขอไข่ อืมเอาแบบนี้ดีกว่านี่ไง จะได้นะ คุณไปจำรูปแบบมันเชื่อมมันเองนะนะ อันนี้จำมาเลยอันนี้ keyword อันนี้ keyword นะ ส่วนอันนี้กับอันนี้ สมมูลกันนี่นี่อันนี้ อันนี้กับอันนี้สมมูลกันนี่ แยกดีๆนะครับนะ สูตรมันมีอยู่กี่สูตรมีอยู่อะไรลองไปดูครับนะอันนี้ครูแปลงไม่แปลงครับครูแปลงก็หลังครูคิดว่ามันจะตรงอันนี้แต่มันไม่ตรงพอมันไม่ตรงปุ๊บอันนี้ไปเข้ารูปนี้เอ้ยอีกข้างหน้าเปลี่ยนสมมูลได้อย่างเงี้ย ก็จัดให้อยู่ในรูปขอไข่ได้ ไปดูข้อสองครับ นะข้อสอง ข้อสองมันเป็นอะไรครับเป็น P แล้ว Q การจัดรูปสมมูลเนี่ยมันมีหลายรูปไง มันอยู่ที่เราว่าเราจะจัดตัวไหน ตัวนี้ครับเปลี่ยนก่อนเลยเปลี่ยนท่าแล้วให้อยู่ในรูปของหรือ จะได้เป็นน็อตหน้าครับ ก้อนนี้เป็นก้อนหน้าครับ หรือหลังได้ตัวนี้ ตรงอ่ะตรงข้อไหนไหมไม่ตรงเลยดูนะ ดูก็งงมันตรงไม่ตรงก็ เปลี่ยนก้อนหน้าอีกเปลี่ยนก้อนนี้ก่อน เปลี่ยนท่าแล้วก่อนก็จะเป็นตัวนี้ครับ น็อตหน้าหรือหลัง นี่หรือหลัง แล้วก็หรือ R เอานิเสธยัดเข้าไปครับนิเสธเนี่ยนิเสธตัวนี้ยัดเข้าไป เข้าไปนิเสธยัดเข้าไปจะได้เป็น P ครับ จากหรือก็จะกลายเป็นและครับแล้วก็นิเสธ Q แล้วก็หรือ R นะครับได้ตัวนี้ เห็นไหม มันเป็นและกับเป็นหรือครับใช้สมบัติการแจกแจงได้ครับ ก็ได้เป็น P หรือ R นะครับและ นิเสธ Q หรือ R ได้ตัวนี้นี่ ตรงยัง ยังไม่ตรงครับ ถ้ามันยังไม่ตรงก็ขออีกรอบนึงอันนี้บรรทัดสุดท้ายกูไว้ตอบนะตัวนี้สมมูลกับอะไรก้อนหน้าครับ มันเป็นท่าแล้วหมดเลยนะเนี่ยมันเป็นท่าแล้วหมดเลยก็ ไอตัวนี้ นะครับมันต้องมีนิเสธอยู่ข้างหน้ามันก็ต้องใส่นิเสธหน้าครับ แล้วหลัง นะครับตัวนี้ และครับ Q แล้ว R อันนี้ตรงพอดี เห็นนะนี่อีกก้อนนี้กับก้อนนี้สมมูลกันนะครับ แยกหน่อยทำไมถึงจัดแบบนี้เพราะว่าแอบเห็นว่าเอ้ยนี่ มันตรงมันมีสองจอยที่มันต่างกันตรงนี้ครับมีนิเสธ P กับไม่มีนิเสธ P อันนี้มันเป็นไม่มีนิเสธไงจริงๆมันต้องมีนิเสธอยู่ข้างหน้ามันถึงจะใส่ P แล้ว R ได้แต่นี่มันไม่มีไงมันไม่มีเราใส่นิเสธไว้ พอเรามันมีนิเสธหน้าอีกทีหนึ่งมันจะหายครับ นะครับนั่นแสดงวันนี้ประพจน์นี้ตรงกับข้อข้อไหน ข้อกอไก่นะครับ อืม ลบ ประพจน์นี้ตรงกับข้อกอไก่ อ่านะ ดูตัวไฮไลท์ดีๆนะครับตัวไฮไลท์คือตัว keyword ในการหาคำตอบข้อนี้ครับ ต่อไปครับข้อสามครับ นะครับข้อสาม ข้อสามก็มา P แล้ว R และ Q แล้ว R ตัวนี้ครับ จะจัดยังไงดีแปลงกันเลย แปลงหน้าแล้วหลังกันเลยหน้าแล้วหลังได้ น็อตหน้าหรือหลัง ได้เป็น น็อตหน้า หรือหลัง หน้าเป็น Q หรือ หรือหลัง มันมีหรือหลังครับนี่หรือ R ดึงออกครับ ดึงออกก็หน้าก็จะเหลือ not P และ not Q หรือ R ออกตัวนี้ตรงยัง ยังไม่ตรงอีกนะ ความเป็นไปได้มันเอ้ยมันเข้าขอไข่หรือเปล่าเฮ้ยมันดึงนิเสธออกได้นี่ ข้อนี้ดึงนิเสธออกก็จะเป็น not แล้วก็หน้าจากและก็กลายเป็นหรือตัวนี้ แล้วก็หรือ R นี่ก็จะตรงละ ที่ตรงคือตรงขอขอไข่ครับนี่ ก็จะได้ สองข้อไหนขอไข่นะครับ อืมก็ขอไข่ไปดูต่อข้อสี่นะ เดี๋ยวนี้ข้อหนึ่งใหญ่สองใหญ่มันอยู่หน้าเจ็ดสิบหกเนาะเดี๋ยวเฉลยให้หมดเลยข้อสองใหญ่นะครับให้มันจบไปเลยเดี๋ยวข้อสามใหญ่เข้าไปอยู่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดอีกทีหนึ่ง อืมข้อสี่ครับ นะ ก็เสียเหมือนเดิม แป๊บเดียวครับ สมมูลเนี่ยคุณต้องมองให้ลึกๆมองด้วยจินตนาการด้วยครับ จัดได้เป็นไร สมมูลกับตัวไหน ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ใช้ เปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือก่อน เปลี่ยนในวงเล็บก่อนแล้วกัน เป็นน็อตหน้า หรือหลัง นี่ ได้ตัวนี้ เอานี้เสร็จ เปลี่ยนทีนึงก่อนนะ เป็นน็อตหน้าหรือหรือหลังหลังก้อนนี้ นี่อ่ะก็จะได้ตัวนี้ ก็หน้ายุ่งไม่ได้นี่เศษ P หรือเอานิเศษยัดเข้าไป จะกลายเป็น Q หรือ นิเศษ P เห็นป่ะอืม เปลี่ยน นี่มันกลายเป็นอะไรนี่มันกลายเป็นและครับ นี่ได้ตัวนี้ ตรงไหมตรงข้อไหนไหม ตรงกอไก่ไหม นี่ อยากให้มันเหมือนและสามารถสลับที่ได้ครับ นี่และมีการสมบัติการสลับที่และหรือเนี่ยสลับที่ได้หมดเลย ก็จะตรงแหละตรงกอไก่ นะ นี่เอามาหน่อยขโมยมาหน่อย สมมติก็ไก่ครับ เนี่ยจัดรูป น็อตหน้าหรือหลังที่มันใช้บ่อยครับนะหน้าหรือหน้าแล้วหลังจะได้น็อตหน้าหรือหลังเนี่ยตัวนั้นใช้บ่อยข้อห้าครับมา นิเศษ P แล้ว Q แล้ว R หรือ P ตัวนี้ครับตัวนี้สมมูลกันตัวไหน ทำในไหนก่อนทำในวงเล็บก่อน โอเคไหมทำในวงเล็บก่อน นี่เปลี่ยนท่าแล้วก่อนส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนท่าแล้วครับโฟกัสไปที่ท่าแล้ว not P เปลี่ยนในวงเล็บครับได้เป็น not หน้าหรือหลังหลังเป็นตัวนี้ นี่ เปลี่ยนอีกทีครับ มันได้เป็น not หน้า not เจอ not หาย หรือหลังหรือหลังก็คือก้อนนี้ นี่ not เจอ not หาย เหลือเป็น P โอเคไหม P แล้วก็หรือ นิเศษ Q หรือ วงเล็บ R หรือ P หรือมันสามารถถอดได้หมดเลยครับมันเอาวงเล็บออกไปได้เลย P หรือนิเศษ Q หรือ R หรือ P P มันมีสองตัวเขียน P ตัวเดียวพอ P หรือนิเศษ Q หรือ R ตัวนี้ ตรงข้อไหนไหม ตรงข้อ ใส่วงเล็บมันได้มันก็จะตรงกับข้อขอไข่ จริงๆไม่ใส่วงเล็บก็ได้ นะครับหรือมันได้สมบัติเดิม อันนี้ก็ตอบขอไข่นะครับ ขโมยหน่อย ขี้เกียจเขียนเอาละ อืม นี่ ไปดูต่อครับ วางไว้ก่อน นี่ครับ ตัวนี้ฮะค่อยๆหาค่อยๆจัดรูปแบบว่าจะได้ตัวไหน อ่ะค่อยๆหาค่อยๆจัดรูปไปว่าค่อยได้ตัวไหนตัวนี้ นิเศษ F P และ Q แล้ว นิเศษ Q หรือ R ตัวนี้สมมูลกับ เปลี่ยนนั้นก่อนครับเปลี่ยนในวงเล็บก่อน น็อตหน้า ก้อนนี้คือก้อนหน้าครับ หรือหลัง ใช้พระเอกของมัน หรือ นี่ นี่ได้ตัวนี้ แจกแจงเข้าไปครับแจกแจงนิเศษยัดเข้าไป นิเศษตัวนี้เข้าไปได้ไหมก็ได้เลยนะ นิเศษตัวนี้เข้าไป นิเศษเจอนิเศษหายครับ มันก็จะเหลือตรงนี้ครับ P และ Q นิเศษไปเจอหรือก็กลายเป็นและ ก้อนนี้ก็จะมีนิเศษอยู่ข้างหน้า อืม เหมือนยังใกล้เคียงแล้วเอานิเศษยัดเข้าไปครับก้อนหลัง ก็จะได้เป็นนิเศษเป็น Q จากหรือก็กลายเป็นและนิเศษ R นี่ได้ตัวนี้ โอเคนะอ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ดูครับมันจะจัดเข้าตัวไหนได้บ้าง มันเป็นอะไรหมดเลยมันเป็นและหมดเลยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นและหมดเลย ตรงนี้ไหมเนี่ยตรงแล้วเนี่ย แต่นี่มันเป็นหรือ นี่เป็นและ อ่า นั่นแสดงว่าอันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับนี่อันนี้อันนี้ไม่เหมือนกันมันต่างที่ตรงไหนมันต่างที่ตรงนี้ นี่มันต่างที่ตรงนี้ครับ นะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรมันเป็นและครับ มันยุบได้ครับมันเป็นและมันยุบได้ มันจะเป็น P ครับตัวนี้ และ Q ครับแล้วก็และ R ได้ และนิเสธ R เห็นนะ ความยากของมันตรงนี้ครับนี่นะและ และ P และ Q เนี่ยอันนี้ก็และ Q และเหมือนกันนะ มันก็จะยุบได้ Q ก็จะเหลือตัวเดียวพอ Q เหลือตัวเดียวปุ๊บนี่ครูเล็งตัวนี้ละ ครูเล็งอันนี้ละ ครูใส่วงเล็บนี้ให้มัน ใส่วงเล็บนี้ให้มันแล้วดึงอะไรออกครับ ดึงนิเสธออก ดึงนิเสธออกมันก็จะกลายเป็น นิเสธ Q หรือ R พอเป็น Q หรือ R นี้เราได้ละ ก็ได้เป็น P และ นิเสธ Q แล้ว R นี่ไงได้ ทำไปทำมาทำกลับทำไปอยู่เนี่ยนั้นแสดงว่าข้อนี้ตรงกับข้อกอไข่ครับ กอไก่ไม่ตรงนะนี่ไม่ตรงนะไม่ได้นะนี่ มันเป็นตรงไหนเป็นตรงนี้ นี่ไม่ได้ คุณเลยมามองตัวนี้จัดได้ครับมันมีและ Q ยุบและ Q ออกมาใส่วงเล็บให้มันทีหลัง แล้วก็ดึงนิเสธออกมา ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จะสมมูลกันก็จะจบตรงกับข้อขอไข่พอดี โอเคเนาะนั่นแสดงว่าพวกคุณสมบัติเนี้ยคุณไปจำคุณสมบัติของมันทั้งหมดให้ได้ครับ ไม่ว่าจะยัดนิเสธเข้าไป นะสูตรเปลี่ยนจากถ้าแล้วให้อยู่ในรูปของหรือใช้บ่อยมากนะครับ ของค่าสมมูลนะฮะของก็ต่อเมื่อแยกยังไงนะครับผมเนาะฝากจำนิยามทฤษฎีของมันนะครับให้ได้แล้วก็นำมาใช้ให้เป็น ค่อนข้างที่จะสมมูลหมดเนี่ยบรรทัดเหล่านี้สมมูลหมดมันอยู่ที่ว่ารูปที่เราต้องการหรือว่าช้อยที่เราต้องเลือกอ่ะมันมีตรงกับข้อไหนแค่นั้นเอง นะครับเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ